สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว biker ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบจัดเต็มอัปเดตข่าวสารแวดวงสองล้อทั้งในไทยและต่างประเทศ ใครที่ชื่นชอบความเร็วชอบการเดินทางหรือกำลังมองหามอเตอร์ไซค์คู่ใจคันใหม่ บอกเลยว่าห้ามพลาดวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับรถสไตล์ adventure touring ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปี 2026 กับเจ้า SRT 800 SX 2026 จากค่ายเบเนลลี่ที่ขนความดุดันฟีเจอร์ทันสมัยและสมรรถนะที่ออกแบบมาเพื่อสายเดินทางไกลโดยเฉพาะ มาให้เราได้สัมผัสกันแบบจัดเต็ม ซึ่งเจ้า SRT 800 SX ถือเป็นรุ่นต่อยอดจาก SRT 800 เดิมที่เคยเปิดตัวสร้างความฮือฮาไปก่อนหน้านี้ คราวนี้กลับมาพร้อมการอัปเกรดใหม่หลายจุด ทั้งระบบช่วงล่างเครื่องยนต์และเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาให้ตอบโจทย์สาย adventure ตัวจริงได้มากกว่าเดิม สำหรับดีไซน์ภายนอกของ SRT 800 SX 2026 ต้องบอกเลยว่าความหล่อบึกบึนมาเต็ม มาพร้อมชุด fairing ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ ใช้ไฟหน้าแบบ Full LED Projector 2 ดวงพร้อมไฟ DRL แบบแถบคาดที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ด้านข้างตัวถังออกแบบเส้นสายให้ดูแข็งแกร่ง บึกบึนแบบรถสายลุยเต็มตัวมีการออกแบบชิลบังลมหน้าที่สามารถปรับระดับได้สูงต่ำตามความต้องการ เพิ่มความสะดวกเวลาขับทางไกลหรือฝ่าลมแรงแรงตัวเบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนแยกระดับ เน้นความนุ่มนั่งสบายรองรับการเดินทางไกลได้สบายสบายพร้อม rack หลังเตรียมสำหรับติดกล่องสัมภาระหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆสำหรับขุมพลังของ SRT 800 SX 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 754 cc 4 จังหวะ DOHC 8 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ให้กำลังสูงสุด 76.2 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 67 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีมาพร้อมระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีด EFI และเกียร์ 6 สปีดอัตราเร่งตั้งแต่รอบต้นจนถึงปลายทำได้ลื่นไหลต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและออกทริปยาวๆจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือระบบช่วงล่างที่อัปเกรดใหม่ โดยใช้โช้คอัพหน้าของมาซอชิขนาดแกน 50 มิลลิเมตร แบบหัวกลับ upside down สามารถปรับค่า preload และ rebound ได้ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องซับแรง สามารถปรับค่า preload และ rebound ได้เช่นกัน ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนทางขรุขระหรือเส้นทางวิบากได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เรเดียลเมาส์4 pot จาก Brembo และดิสเบรกหลังขนาด 260 มิลลิเมตร พร้อม ABS แบบ Dual Channel ทำงานแยกอิสระหน้าหลังเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสภาพถนน สำหรับฟีเจอร์และเทคโนโลยีใหม่ที่ติดตั้งมากับ SRT 800SX 2026 ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางโหมดการขับขี่รวมถึงระบบเชื่อมต่อบลูทูธและรองรับการนำทาง Navigation ในตัวมีระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีระบบ Cruise Control สำหรับขับขี่ทางไกลแบบไม่ต้องบิดคันเร่งค้าง ระบบ Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์ระบบไฟส่องสว่างรอบคันเป็น LED ทั้งหมดรวมถึงช่องชาร์จไฟ USB และ Type C สำหรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ตัวถังน้ำมันจุได้ถึง 22 ลิตรวิ่งทางไกลได้สบายๆ ไม่ต้องแวะเติมบ่อย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 238 กิโลกรัมพร้อมความสูงเบาะที่ 835 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับคนไทยทั่วไป ส่วนล้อเป็นแบบซี่ลวดขนาด 19 นิ้วด้านหน้า และ 17 นิ้วด้านหลังใช้ยางแบบ tubeless รองรับเส้นทางออฟโรดได้ดีสำหรับราคาค่าตัวของ SRT 800SX 2026 ในประเทศไทยล่าสุดเปิดตัวอยู่ที่ 369,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคอุปกรณ์ระดับพรีเมียมที่ใส่มาให้ครบขนาดนี้ นับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สายทัวริงหรือคนชอบเดินทางไกลต้องมีไว้ในลิสต์ เพราะนอกจากขุมกำลังที่แรงช่วงล่างที่หนึบแล้วฟีเจอร์อำนวยความสะดวกก็จัดเต็มครบทุกอย่างที่ต้องการ ใช้งานได้ทั้งในเมืองวิ่งทางเรียบและขึ้นเขาลุยป่าได้ในคันเดียวสำหรับเพื่อนๆที่สนใจตอนนี้ทางศูนย์เบเนลลี่ทั่วประเทศเริ่มเปิดรับจองและส่งมอบล็อตแรกตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป พร้อมโปรโมชั่นผ่อน 0% นานสูงสุด 48 เดือน และของแถมอีกเพียบทั้งกล่องหลัง กล่องข้างการ์ดแฮนด์และประกันชั้น 1 ปีแรกใครที่กำลังเล็งๆอยู่แนะนำว่าไปลองสัมผัสตัวจริงก่อนตัดสินใจ รับรองว่าจะประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแน่นอน สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ หรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ